สวัสดีตอนเช้าจ้า ยายเฟื่องก็ มาเก็บใบไผ่นะจ๊ะ เก็บใบไผ่ไป เผาถ่านจ้ะ ตอนเช้าๆนี่นะจ๊ะ ตอนแดด ร้อนก็ไม่ไหวแล้วจ้ะ เอาใส่เอา ทำงานตอนเช้ากันนะจ๊ะ <laughs> นี่ยายเฟื่องก็ ใส่ถุงเอาไว้แล้วจ้ะ ก็เอาไปแล้ว2-3ถุง เดี๋ยวเอาไปเพิ่มอีกจ้ะ ต้นไผ่ก็กำลังสดชื่นนะจ๊ะ ได้น้ำแล้วจ้ะ
บางต้นก็เห็นมีหน่อ เริ่มออกมาแล้วล่ะค่ะ มันก็คงอยากจะงอกแล้วนะคะ
กำลังจะแทงหน่อแล้วเนี่ย ก็สดชื่นกันนะจ๊ะ เดี๋ยวกลางวันจะเอาน้ำเข้ามาอีกจ้ะ เพราะว่ามันแห้งไวมากเลย เอามาเติมวัน
2 วัน
ที่แล้วก็ ตั้งเยอะจ้ะ แต่มาวันนี้ก็มันแห้งเหมือนเดิม โอ้เพื่อนๆดูสิจ๊ะ นี่หน่อไม้กำลังจะงอกแล้วจ้า โอ้โหนี่ แหม ได้น้ำ ชุ่มฉ่ำก็เลยมีแรงงอกแล้วนะจ๊ะเนี่ย เนาะ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปอีกจ้ะนั่น นี่ นั่นไง นะ กำลังจะเริ่มงอกแล้วจ้ะเนี่ย โอ้ถ้าได้ฝนช่วยเนี่ยก็คงจะ โตไวนะจ๊ะ นี่ตรงนี้ก็มีจ้ะ ถ้าฝนมันตกแต่ต้นปีมันก็จะมีหน่อให้ได้กินนะจ๊ะนี่มันกำลังจะเป็นหน่อเล็กๆออกมาจ้ะ ถ้าฝนตกมาเร็วก็คงจะไม่อดหน่อไม้กันนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนแล้วจ้ะ ฝนมาครั้งแรกก็จะเริ่มมีหน่อไม้กันละจ้ะเนาะ <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ